เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มาให้พี่ทำให้พี่ทำให้พี่ทำปล่อยปล่อยปล่อย
เออแป๊บนึงแป๊บนึงสวยสวย
แป๊บนึงนะ
เออสวยสวยแล้วเนี่ยสวยเลยเนี่ยสวยอ่ะนี่เนี่ยนะชัดชัดยิ้มชัดชัด
อันนี้ดึงไม่ได้นะน้องเกลมันหลุดนะอย่าจับนะลูก ใช่
มีไมค์ปลอมไหม
มีไมค์ปลอมอยู่
อ่ะเกลเกลเกลมองกลางเห็นไหมคะ อ่ะทักทายจ้า
สวัสดีค่ะ
ขยับเข้ามาขยับเข้ามาอีกได้ขยับบล็อกเข้ามาอีกนะพี่เจี๊ยบ เอ็นคอปเตอร์ขยับบล็อกให้น้องหน่อยเดี๋ยวน้องให้น้องลงมา อ่ะขยับบล็อกเข้ามาติดเลยติดเลยอ่ะ
โอเค
อ่ะเห็นนะมองกล้องเห็นไหมเห็นกล้องเห็นไหมมามองกลางเห็นจ้า
โอเค เริ่ม เพราะสิงโตมันเร้าใจมาก
พี่ชมมองคิดว่าเสน่ห์ของเซเว่นนะคะที่ทำให้ทุกคนมีความสุขหรือน้องเกลแล้วก็ความมีความสุขด้วย
เสน่ห์ของเซเว่นเหรอคะ ชมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่มันแบบ คล้ายๆกับเป็นแบบเหมือนเป็น comfort zone อะเนาะด้วยความที่แบบมันอยู่ทั่วทุกแขนงทั่วทุกแบบ เหมือนไปที่ไหนอะต่อให้แบบบางทีเราอะไรคะลูกขอบคุณค่ะลูกค่ะ ต่อให้เหมือนเรา <laughs> ไปถ่ายหนังอะไรเงี้ยในที่กันดารในแบบว่าจังหวัดที่แบบว่าไกลๆอะไรเงี้ย ขับรถออกมาเซเว่นก็สบายใจแล้วว่าอุ้ยเราแบบว่าเรา มีอะไรทานมี
ไม่ติดแล้ว แต่ว่ามันกระตุก
คือมันเป็นความอุ่นใจอะนะชมว่าแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนไทยอะเพราะว่ามันอยู่ทั่วทุกที่จริงๆค่ะ แล้วก็คือมีทุกอย่างมันมีทุกอย่างจริงๆค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะ พี่ชมมองว่าตอนนี้น้องเกลได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเซเว่นแล้วค่ะในตัวคุณแม่เองรู้สึกยังไงบ้างคะที่น้องได้มาสร้างรอยยิ้มให้กับ
อ๋อค่ะ
แม่ค่ะขยับ
ก็จริงๆลูกชมก็ทั้งสามคนอะนะก็ผูกพันนะคะก็อย่างที่บอกว่า มันจะเป็นอะไรที่ชมเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของทุกคนอย่างลูก ลูกๆก็คือเกิดและโตในซอยร่วมอะเนาะก็จะ คุ้นเคยกับสาขาหน้าคอนโดมากก็โตมากับที่สาขานี้กันทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่วันหนึ่งก็เขาก็
ใครร้อง
ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
แล้วเสียงไม่ใช่เสียงเกล
นี่ก็กำลังสัมภาษณ์เหมือนกัน ค่ะ คนละไมค์คนละไมค์
อ่ะน้องเกลเป็นไงบ้างคะกับการเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นไงบ้างมัน
น้องเกลคะเป็นพรีเซนเตอร์เซเว่นเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะเดี๋ยวบอกเลยเป็นยังไงบ้างเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นยังไงเป็นพรีเซนเตอร์เซเว่นสนุกไหม สนุก
เป็นพนักงานด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตอนน้องถ่ายโฆษณาเซเว่น ตอนน้องถ่ายโฆษณาเซเว่นน้องทำอะไรบ้างเล่าให้พี่ๆฟัง แย่ละ ฟูฮิวฮิว
โอ้ อ่ะน้องชอบอะไรในเซเว่นคะ
น้องชอบอะไรในเซเว่น อ๋อชอบไปซื้อไอติมในเซเว่น
รสชาติอะไรจ๊ะ
ผีเสื้อชอบผีเสื้อ
ผีเสื้อเวลาไป
ผีเสื้อเข้าได้นะคะ
ผีเสื้อคืออะไร
แบรนด์ผีเสื้อแบรนด์ไอติมผีเสื้อ
เวลาไปเซเว่นคุณแม่ให้เงินไปเท่าไหร่ ให้ไปเท่าไหร่
แม่ให้ตังค์ไปเซเว่นเท่าไหร่คะ
ไปเซเว่นคุณแม่ให้ตังค์ไปเท่าไหร่
อะไรนะคะ20 บาทหรือเปล่า
ไม่เสียอะไรไป
ได้แบงค์สีอะไรได้แบงค์สีอะไรไป
เวลาไปเซเว่นเอาแบงค์สีอะไรไปคะ
สีเขียว
เอาคาถามาไหมคาถา
คาถาเมื่อกี้อยู่ไหนอะ
คาถา
เกล
เมื่อกี้ได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
หรือว่ามันโต
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะถือคาถา
อ่ะแม่จะเสกแล้วแม่จะเสกแล้วลูก อ่ะน้องเกลร้องเพลงประกอบโฆษณาเมื่อกี้เติมเกลเนี่ย
อ่ะตึงล็อก
โอเคเดี๋ยวแม่ร้องเองแม่ร้องเองแม่ร้องเองแม่ร้องได้แม่ร้องได้
อ่ะแม่ร้องอ่ะแม่ร้องอ่ะร้องกับแม่ประสานเสียงอ่ะ
น้องเกลน้องเกลเร็ว
อ่ะน้องเกลจะร้องเหรอ
ได้ไม่ต้องน้องเกลร้องน้องเกลร้องหรือเปล่าเมื่อกี้
หรือว่ารับงานสิงโตวะ
ถ้างั้นแม่ร้องเอง
อ่ะแม่ร้องแล้วแล้วเกล
แม่ร้อง
อยากเติมเกลให้เธอได้เติมใจ
โอเคแล้วเดี๋ยวจะลองให้ร้องเพลงก่อน
อยากไปดูสิงโตรู้แล้วมาร้องเพลงก่อน สิงโตมาแสดงอะไรตอนนี้
เดี๋ยวรับอีกงานหนึ่งรับงานนี้ก่อน
อ่ะ
อ่ะแล้วอยากเติมเกล
พี่เขาหูดับแล้วค่ะพี่เขาหูดับแล้วค่ะ อยากเติมเกล อ่ะคุณแม่ร้องละ อยากเติมเกลให้เธอได้เติมใจ
เกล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 พี่จ้าง20 3คน เกลเกลน้องเกลลูก
น้องเกลน้องเกลจ้างหน่อย
น้องเกลน้องเกล
น้องเกลจ้าง 20
ไปเซเว่นไปเซเว่น
จ้าง20จ้าง20ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว
ไปเซเว่นเร็วร้องเพลงก่อน
ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบคุณค่าสวยๆเดี๋ยวร้องก่อน
อ่ะเร็วอ่ะไปเร็ว อ่ะร้องก่อน กล้องพร้อมนะกล้องพร้อมอ่ะร้องอ่ะร้องอ่ะร้องเร็ว
หนึ่งสองสาม อยากเติมเกล
อ่ะงั้นเอาก่อนเอาก่อนแม่ร้องก่อน
อ่ะก่อน
อ่ะก่อนก่อนก่อนอ่ะ
ระวังเด็กหลอกนะจ๊ะ
อาจารย์อาจารย์อ่ะ ร้องไหม
อยากเติม
ถือไหมน้องถือไหมถือคอแล้วก็ร้องไปด้วย
อ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่ะ
อ่ะเร็วร้องได้ร้องได้ร้องได้
เริ่มเริ่มเริ่ม
ได้ก็แวะมา
น้ำไหล
งั้นคุณแม่เอานะแบงค์20อันเนี้ยแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะร้อง
ว้าว
อ่ะ
เออ
โอ้โห อ่ะเมย์พี่ชมเล่าบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ก็อันเนี้ยเป็นงานแรกที่แบบเขาถ่ายคนเดียวจริงๆค่ะเป็นงานของเขาจริงๆวันนี้คือคุณแม่มาแค่ว่า support เขาบนเวทีแค่นั้นเองก็เขาก็ทำได้ก็ใน ก็จะมีร้องเพลงมีเต้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็จริงๆก็เป็นเหมือนชีวิตจริงเขาแหละในเรื่องอ่ะเพราะว่าก็คือเดินซื้อของในเซเว่นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เป็นพนักงานได้เป็นคนขายน้ำด้วยใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อืม อืม อื ม ชงยากไหมคะน้ำ
น้
อ่า
ำที่น้องชงเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เออลูกค้ายิ้มแล้ว
อ๋อบางแล้วน้องแสดงกับนักแสดงคนไหนอีกคะน้องแสดงกับใครอีกคะ เนี่ยน้องแสดงกับใครอีก
อืม
อ่า
My Melody กับใครอีกคะ คุโรมิใช่ค่ะเออ
ทำยากไหมคะปังเย็น
ปังเย็นนมชมพูนี่ทำยากไหมคะน้อง
อ่า
แก้วขายแก้วเท่าไหร่คะ
อืมจริงเหรอเซเว่น
จริงหรือเปล่า
แล้วเมื่อกี้ทำให้คุณพ่อทานเป็นยังไงบ้างคุณพ่อบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยไหมคะที่น้องทำเมื่อกี้นี้
อร่อยเออไม่งั้นน้องเกลฝากให้ น้องเกลฝากให้คนไปกินปังเย็นที่เซเว่นแล้วลูก
น้องเกลขาถ้าอยากเติมเกลต้องไปไหนคะ
อ่า ไป
อ่า
เออ เซเว่นอ่ะ
น้องพูดได้ไหมอยากเติมเกลเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่นเร็วอ่ะคุณลูกค้ารอฟังอยู่
มองกลางเลยสิงโตขึ้นมาแล้วตอนนี้สิงโตอยู่ชั้น3
นู่นสิงโตอยู่นู้นสิงโตอยู่ข้างหน้า
อืมเออเออ
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า เออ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 
อ่ะเร็ว ถ้าพูดอันเนี้ยได้เดี๋ยวอุ้มไปหาสิงโตเร็วอยากเติมเกลเมื่อไหร่ก็แวะมา
เออเอออยากเติมเกล เกลแป๊บนึงยังไม่ได้พูด
เออ
เอาก็ทำได้นี่ ก็ทำได้นี่ เอาหนูก็ทำ
เติมวันว่างๆที่เติมท้องเข้าบ้าน มองกล้องด้วยมองคุณผู้ชมด้วย อยากเติมใจเมื่อไหร่ก็แวะมา
เอาก็ทำได้นี่ ก็ทำได้
เดี๋ยวก่อนอ่ะขออีกประโยคเดียว อ่ะเร็วไม่งั้นเดี๋ยวให้สิงโตกลับบ้านเลยขออีกประโยคเดียวขออีกประโยค
สิงโตไม่ขึ้นมานะตอนนี้สิงโตรอชั้น4รอขึ้นบันไดเลื่อนอยู่
ขออีกประโยคเดียวค่ะ
ประโยคนึงเร็ว
โอเค อ่ะพูดชัดๆพูดชัดๆ โอเค แล้วก็อยากเติมเกลเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
อยากเจอแก้วเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
เอ
พูดได้สิก็พูดได้สิ ก็พูดได้
อ่ะสิงโตรอก่อนนะรอเกลก่อนนะ
สิงโตรอสิงโตรอนะรอ
รอเกลก่อน
เราได้แบงค์20เดี๋ยวเราก็เอาแบงค์20เนี่ยไปสิงโต
โอ้ยงอแล้ว
เอาไปใส่ปากสิงโต
ไม่มันทำแบบนี้ได้
อ๋อโอเค
โอ้หักแล้วลูกหักแล้วลูก โอ้ยหักแล้วลูกเออ
อ้ายหักแล้ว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 ลูกไม่เอาเดี๋ยวต้องซื้อใช้พี่ไม่เอาลูกพอแล้วพอแล้ว โอเค
ติดเลย พี่ชมเลยพี่ชมครับอัปเดตอาการแม่หนิงที่เข้าโรงพยาบาล
จ้ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะอันนี้โอเคแล้วนะ
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคอ่ะแป๊บนึงพี่ชม
อันนี้คือฟรีสไตล์ละ
insert คู่ก่อน insert คู่ก่อนจะได้ภาพคู่ก่อน
อ่ะ insert คู่ก่อนโอเค
น้องเกลมองกล้องกลางทำท่าเติมเกลทำท่าเติมเกลกันเร็ว เดี๋ยวลงไปหาสิงโตเลย
อ่ะเสร็จอันนี้ไปหาสิงโตแล้วปล่อยไป
มองกลางมองกล้องกลางกล้องกลางกล้องกลาง
โอเคงั้น
วางข้างล่างก่อนมองกลางก่อน
สิงโตกลับบ้านเลยสิงโตกลับบ้าน
ภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน หยุด
นะคะ